จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเมืองแก้วและละครแม่เบี้ยเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับจะพาไปชมการแสดงพลุดอกไม้ไฟสีสันตระการตากลางผืนฟ้ายามราตรีที่เมืองหลิวหยางมณฑลหูหนานของจีนครับภาพถ่ายมุมสูงจากโดรนก็ได้มอบประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียว
ซึ่งเมืองหลิวหยางนี้นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางพลุของจีนค่ะ ปัจจุบันมียอดการผลิตปีละกว่า สองแสนสองหมื่น ล้านบาท ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ